สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นั่นมาแล้วเห็นไหมล่ะ ตอนนี้ก็ 10 โมง 40 นาทีแล้วครับ ผมก็จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วครับพ่อพี่น้อง จะเตรียมตัวไปชุมพวงกันเลย มาเก็บจกไปเจียครับ ผมบอกแล้วมันจะมาครับพ่อพี่น้อง อยู่ไหนมาวะ นี่ละ ตัวเมียเลยครับ ดูแล้ว นี่ละ สาดห่อเขามา มาอยู่ 2-3 วันเด้อ หากินที่อื่นก่อนเด้อ นะครับ มา เคยมาก็มาคือเก่า <laughs> มา นี่ เดี๋ยวผมก็จะเตรียมเอาจกกลับบ้านครับผม เดี๋ยวจะเอาไปเจีย วันนี้ก็วันศุกร์แล้ว เดินทางประมาณตอนบ่าย ไปอยู่ไหนมาวะ มากินข้าวมา อีก 2 วันเจอกัน มา ทั่ว เร็วทั่ว มา นี่ ข้าวคลุกน้ำแกงครับ แกงแฟง เอ้ย ไปอยู่ไหนมา เอ้า เดี๋ยว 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 โอ้ย ไปอยู่ 2-3 วันก็ไปหากินก่อนเด้อ เอา นี่แหละครับ ผมบอกแล้ว เขาจะมา จะมา เนี่ย ละ แต่ก็หมาจรจัดหมาหลงแหละ พูดง่ายๆ หลงมายังไง อีกตัวหนึ่งไปด้วยครับ อันนี้ตัวน้องนะครับ ตัวพี่ไปอยู่ไหนด้วย ไม่รู้ครับพ่อแม่พี่น้อง โอเคครับพ่อแม่พี่น้อง ผมก็จะเตรียมตัวกลับแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ก็จะเดินทางไปชุมพวงครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการชม ก็เหมือนเดิมนะครับ สโลแกนผมครับ คนขยันครับ ไม่ให้มนุษย์ตายครับ ถ้าอยากสบายเสือกับเปลกับหมอนครับ ชอบก็ถูกใจ แชร์ก็ติดตามไปได้ครับ กับชีวิตบ้านๆ มา มานี่ มา ผอมซองยองเลย 2 วันก็จะกลับแล้ว เดี๋ยว 2 วันกลับมาเด้อ วันอาทิตย์แหละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ